เจ้าหุ่นยนต์มานี่ก่อน อุ้ย เจ้าหุ่นยนต์ แขนมีไหนเอ่ยแขนสองข้างมีไหนเอ่ยเจ้าหุ่นยนต์ แขนสองข้างมีไหนนะ
ไม่มี
ไอ้น้ำลงใส่ลูก
โอ้ยเอ้ยเบลเลยละเมอ เอ้ยทำไมละเมอ
ไอ้น้ำเป็นหุ่นยนต์เหมือนไอ้ดินสิลูก
เออไอ้น้ำไอ้น้ำ
เร็ว
โอ้ไม่มี
เร็ว
อุ้ย
นี่พ่อถ่ายวิดีโออยู่นะเนี่ย
อ๋อ โอ้ไม่ได้ละ เก็บ เก็บของก่อน
มานี่
พนักงานสั่งพิซซ่า ดีกว่าวิว โอ้มาแล้ววักมาแล้ว
เอ้าเป็นอะไรนะ
จิ๊บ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 เอาอันนี้มายิง
ฮะเป็นแม่อย่างน่ะ ฮะเอาละ
พี่ไอ้กินขนมเลยมา
เอาเอากินนะ
มันกินได้ไหมเนี่ย
ทำไมอย่างนี้
หุ่นยนต์กินได้เหรอ
แกะไม่ได้ แกะให้หน่อย อืมไป คุณยายเปิดเผยตัวจริงมาแล้ว
เอา ไอ้น้ำมาแปลงร่างก่อนลูกเป็นหุ่นยนต์ก่อนเร็วๆน้ำเจ้าหนึ่ง
แล้ว
สอง สาม
เวอร์ เดี๋ยวค่ะ
เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำส่งพิซซ่าก่อน
แปลงร่างกัน
เยี่ยม อืม อยากกินนะเขียว
แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ก่อนไปกินในหุ่นยนต์พุ่นไป
ตรงนี้ เดี๋ยวพ่อลงนี้มา
เดี๋ยวให้ดินป้อนหุ่นยนต์แล้วลูกไป
ตัวนะ ไม่ออก
ไอ้น้ำแปลงร่างก่อนลูก อุ้ยไอ้น้ำเป็นหุ่นยนต์แล้วใช่โอ้ย
อ่า
อือ
อ่า
หุ่นยนต์อร่อยไหม
อยากเอาอันนึงโอเค อีกอันอีกฝั่งอีกอันนึงก็ เอาตั้งเอาแมวเอาแนวตั้งหน่อย กินแบบ ทิ้งทิ้งทิ้ง
หันหน้ามาทางนี้หน่อยสิป้อนอ่ะ
เลน ดิ้งซะ ให้เป็นได้ละ หุ่น
เอาหุ่นยนต์ตั้งดีๆตั้งดีๆเอาหุ่นยนต์ตั้งดีๆ
ของไอนา ถ้าพี่นาเดินเข้ามานี่คือพี่บอกว่านี่คืออะไร
อืม ไอ้ไอ้นั้นจะบอกว่าไง
นี่ไงพี่บอกว่าว้าวนี่
ไอ้นั้นจะบอกว่าไง
พี่นาก็ตื่น
อืม
กินตากินใจ ลูกเล่นนะ